สวัสดีครับเพื่อนผู้ขายทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ระบบ Keyouyun Capture สินค้า หนึ่งหกแปดแปด นะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือปลั๊กอิน Shopee Fan นะครับ คลิกตั้งบนเว็บไซต์ดาวน์โหลดปลั๊กอินไปที่หน้าดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดหน้า หนึ่งหกแปดแปด หน้าหนึ่ง แล้วไปที่หน้าสินค้านะครับ แล้วเลื่อนเมาส์ไปที่ตรงภาพสินค้าก็จะเห็นว่ามีปุ่ม Capture สินค้ากดตรงนี้ อ่าไม่งั้นก็ กดเข้าไปในรายละเอียดสินค้านะครับ ก็มีปุ่ม Capture สินค้าอยู่ที่ขวาล่างนะครับ กดตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าแล้วรูปสินค้าที่เรา Capture ก็จะอยู่ที่กล่อง Capture เอ่อ Keyouyun ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เรากลับไปที่หน้าสินค้า แล้วกดปุ่มรูปผลิตภัณฑ์ทั้งหมด เข้าไปในหน้าร้านค้านะครับ โอเคแล้วอันนี้มีปุ่มสามอันนะครับ ตรงนี้ก็คือ Capture ร้านค้า ที่ Keyouyun อันนี้ก็คือ Capture สินค้าของร้านค้านี้ทั้งหมดไปที่กล่อง Keyouyun นะครับ แล้วอันนี้คือ Capture สินค้าแบบชุด อันนี้ก็คือ Capture สินค้าของหน้าเว็บนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เรากดปุ่มนี้เราจะสลับไปที่หน้ากล่อง Capture นะครับ รอเขาดำเนินงานเสร็จเราก็กดปิดนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็กดปิดนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดแล้ว กดส่งไปที่ Keyouyun แบบชุด รอเขาดำเนินงานสักครู่นะครับ กลับไปกล่องแคคเตอร์ของ Keyouyun นะครับ อ่าแล้วคลิกค้นหา ก็จะมีสินค้าที่เรา capture เมื่อกี้นะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ